1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 น้องดีนักเรียน ช้าง เฮ้ย ถ้าไม่ต้องดีกว่า เปิดเพลงดีกว่า เพลง YA นี่แหละ แอบเปิดงี้น่าจะดี ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวครูได้ยิน ฮ่าฮ่า แกล้งครู ไปไป อ่ะ นั่นเสียงอะไร นั่นเป็นเสียง YAA ได้นักเรียน ถ้าเกิดครูรู้ว่าใครเปิด ครูจะจับตี ไม่รู้ ไม่รู้ เต้นต่อดีกว่า ไป ไป โย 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 โอ้ โยกหัวไปตามด้วยกัน นี่เพลงนี่มันสุขจริงๆ ด้วย เฮ้ย ไป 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 โย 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 ไป โย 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 ไป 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 โยก โยก สะบัดหัว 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 โยก โยก โอ้โห สะบัดหัวดี